มาแล้วครับลูกสาว ฝนอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อเพิ่นเพิ่นเอิ้นเอิ้นใส่ฝน ไล่ฝนไล่ฝนอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ มาครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ข้างไทยวัสดุสระบุรีนะครับเด้อ
ไปเลยก็ได้ครับ มันสีฮอนไปซื้อผมไม่ยังดอกแต่มันสีฮอนไปซื้อ
ฮะ ห้อยห้อยห้อยลองยุบด้วยยุบด้วยยุบด้วย
เดี๋ยวว่าดังบ่ เอาเอาต่อคือยังดังอยู่ จับสายจับสายอยู่บอกเลย
มาแล้วครับเสียนนท์ครับมาแล้ว
เดี๋ยวเด้อ เอามันสูสีเลยวะเนี่ย สูสีวะ เออสูสีอยู่อยู่นะ
ว่ะ กอดเอิกใส่พ่อแล้วเพื่อน
อ๋อกองมันปล่อยลืมตัวที่ เออกับที่เบอร์เนี่ยละคนไป เออสารไว้เดียวนึง
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
เด็กตาดำดำปอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแน่ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำแก้บทหมอ
ให้เอง
สามอย่างนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี พอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ให้ได้พบพ่อ กับพ่อ บัวหน้าวง คืนดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามที่ลาพอลำพอลงได้บ่ ต่อไปพอได้
ช่อง
อยู่พอแต่ว่าบ่เป็น
ช่องโลกหมุนทำงานแล้วช่องโลกหมุน <laughs>
ว่าพ่อ แม่ตาเล็กน้อยตาดำดำเลี้ยงร้องเลี้ยงก่อนก่อน
เออ ช่อง ช่องโลกโลกหมุนเริ่มใหม่แล้วบ่ได้บ่ได้บ่ได้หมุนมาโดนแล้วช่องโลกหมุน
คืนนี้ เอฟซี นำเขา
สนามนี้ตัวที่เขาเซอร์ไพรส์โลยูทูบมา อยู่กันยาวอยู่หลังเวทีแล้วด้วยกันนะพากันแน่น้อยน้อยน้อยไป
ช่อง
เนี่ย
ช่องโลกหมุน
เออเฮาเนี่ยเป็นคนมาเริ่ม มาเพิ่งเข้าวงการสาวน้อยในครั้งแรกไง นั่นแหละ
ช่องโลกหมุน
มือที่เขาเซอร์ไพรส์โลแหละ
หอบเอาความฝัน
ตอน
ฟ้า
ตอนเขาปรึกษากันอยู่นะเขาก็เห็น
จอดอยู่หลัง ห้างเหมือนฟ้า บันดาลขับผ่านเหมารถมา ส่ง ได้พบพ่อ กับพ่อพ่อหัวหน้าวง ให้ดีใจ
เอาละครับ ช่องโลกหมุนเอามาขึ้นแล้ว
งงพ่อหัวหน้า กับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาอีลาพอลำขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟซี นำเขา หากลมหนาวลมมา ใจเชียร์ลานสาว หอบฝัน
สองปีที่แล้วร้องยังไม่ดัง
มาลัง หา
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ
เวทีครั้งที่สามวัด
ไอ้เสียงพอใจว่าเขาครับ
ครั้งมาครั้งแรกเลยก็เข้ากทมก็ไปเล่นอยู่ไอ้เจ้าสมิงพรายถึงมาขึ้นวง
เจอยังครับ
เศร้าตกเด้อฝนเอ้ย
เศร้าแล้ว มันไปแล้วดิ
แต่พอใจว่าเขา
ไปหามาจากลพบุรีเรียกมาตลอดทางเนาะ มันนำมาตลอดทางมาจากลพบุรีอ่ะ
<laughs>
ว่าที่ฮอตบ่เนาะนะ
ลงมาจากลพบุรีเหรอครับ
มาเนี้ยอยู่แถวมิติแบร์นะมิติแบร์ลพบุรีนะ
ครับผม
บ้านอยู่แถวมิติแบร์ลพบุรีนะ เนี่ยสนามแรก ที่บเบิงอุ๋งอิ๋ง
เสียแล้วบ่
ว่า
เออ
บ่เขา
สนามแรกสองปีที่แล้วอ่ะ
แม่แม่
เป็นยังไงเป็นยังไง
ฮะ
นี่คือเพิ่งมาเบิ่ง
ก็ติดขายออในตัวติดอออหมอลำในตัว
โอ้โอ้ติดติดอ้อยอีหล่าบ่ <laughs> นี่นะครับ มาจากลพบุรี
เสียนนท์ก็โดนเซอร์ไพรส์โลยูทูบแสน sub อยู่นี่แหละ
ว่า
นะ
อ๋อ
เสียนนท์ก็ทึกเซอร์ไพรส์โลยูทูบแสน sub ก็อยู่นี่แหละ
แม่น พากันนะพากันโวยวายกัน
แนะนำกันอยู่นี่แหละอยู่หลังเวทีอ่ะทีแรกก็ไม่ได้นะดอก
<laughs>
เมื่อนั้นเจ้าอยู่ในเหตุการณ์อยู่เนาะ
อยู่
อย่าลืมคนคอยค่ะอาจารย์
ตอนนั้น
เอาไปเลยครับ
ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดักทายเอาก็อยู่กับปุ๊บปั๊บ แล้วก็ให้นั้นมาตัว ว่าให้เพื่อไอดีมาตัวว่าเครื่องเสียงเป็นอย่างมาตันนะ
เครื่องเสียงมีปัญหาเออ
เออเอาโดยูทูบไปตอนที่เขาเสียงนะเขาก็เห็นแต่เขาก็ป๊ปักเขาก็ซื้ออยู่
<laughs>
เพราะว่าเขาก็ไอ้ปุ๊บปั๊บมันยังอยู่เนี่ยตอนนั้นนะเอ๊ะแต่เสียงจุ๊ๆใส่กันเลยก็พากันแลนหอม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 ตามกัน
น้ำตาแตกเลย ดีใจไรเฮ็ดว่าจะได้แต่ละซับโอ้
แต่ก่อนมันยากเนาะ
เมียนครับ
เนี่ยมาอยู่นี่แหละปีนั้นนะ
อาพี่น้องอยู่ให้รอบนอกครับ
นี่นะครับ
ตอนนี้บ่มีฝนแล้วครับ เช็คเรียบร้อยแล้วฝนไปแล้ว
รอบนอก ไม่มันมีเน็ตกาแฟตรงนี้ด้วย
ครับ
หนีกันแค่โลเดียว
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน
ไม่มันมีมันมีเน็ตกาแฟอยู่ตรงข้ามเนี่ย ฟรี มันมีงานหมูหันในโรบินสันด้วย กาแฟ มันฟรีเมื่อวานนี้ลำไยเอ้เมื่อวานนี้ลำไย งานหมูหันเนี่ยอยู่ตรงข้ามเนี่ยเลยไปหน่อยเดียว
อยากแบ่งดอกจากบานสีแดงแดงเห็นดอกสะแบงหมุนลอยมาด้วยหน้าทงกินดอกพะยอมหอมลอยมากับสายลมไอเก็บเอามาเสียบผมให้น้องดมอยู่บนเถียงนา คิดฮอดอายจากบ้านไปอยู่กรุงอายคือสิยงหุ่นกับงานอายจ้าเป็นจังใดน้อคิดฮอดพ่อบ้านนา ไปอยู่เมืองกรุงฟ้าฟ้าต่างจากบ้านนาเฮาหลายบ่ ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้มาสองสามเงินละไปส่วนน้องที่เก็บหัวใจถ้าพี่ชายให้แม่มาขออย่ากินเหล้าหลายเด้ออายเดี๋ยวร่างกายพักบ่เพียงพอทำงานสร้างฝันสร้างก่อน้องจะรอวันมืออายมา แต่เบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงแต่เศร้าจนแลงคิดฮอดแหงเด้ออายจ้าอย่าลืมคนคอยยังคอยท่าอยู่บ้านนาสิตามเสียงไม้เวทาส่งมายามเมื่องานวันแต่ง
ไป
ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้มาสองสามหมื่นละไปส่วนน้องสิเก็บหัวใจถ้าพี่ชายให้แม่มาขออย่ากินเหล้าหลายเด้ออายเดี๋ยวร่ แต่พักพอเพียงพอยังหาสักไว้กันก่อนน้องจะรอวันมืออายมา แต่เบิ่งดวงจันทร์บานสีแดงแดงแต่เศร้าจนแลงคิดฮอดแหงได้อายจ้าอย่าลืมคนคอยคอยท่าอยู่บ้านนาที่ตั้มสิไปเวทาสมัยยามเมื่องานวันแต่ง
พริก พริกเกลือ
ที่ตั้มสิไปเวทาสมัยยาม
พริกเกลือใส่ตะกร้าบ่
เมื่องานวัน แต่
รถจะใส่
ตีมาดิตีติด
ติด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  เอาละครับ ว่า จบไปแล้วสองเพลง
ไอ้บอสโจหาสติกเกอร์แบบว่า
เดี๋ยวมาครับ
ใส่พริกเกลือนะพริกเกลือ เดี๋ยวจะไปหาหมักม่วง
ก็คู่มือคู่มือกันเก่าปากก็เอาไว้เต้ยติ
อ้าวไปไหนอ่ะ
มา เดี๋ยว
เอาไปแท้
<laughs> ไป ไปแล้วครับซาวเช็คแล้วแล้วครับพี่น้อง
นี่แป้งนะ
เดี๋ยวจะไปร้านขายเสื้อครับ เดี๋ยวพบกันที่ร้านขายเสื้อนะครับพี่น้องสำหรับที่นี่ฝากไว้สวัสดีครับ